เคยสอนวิธีการล้างหัวพิมพ์หน้าเครื่องนะฮะล้างสักครั้งสองครั้ง หรือถึง3ครั้งนะฮะถ้ายังออกไม่ดีนะฮะขั้นตอนต่อไปในการตรวจเช็คนะฮะหยุดล้างก่อนนะฮะมาตรวจเช็คขั้นตอนต่อไปนะครับเพราะถ้าล้างต่อไปหัวอาจจะเสียได้นะครับ
ฝาหน้าเครื่องลงครับยกตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีตัวล็อกนะ ตัวล็อกหน้าเครื่องตรงนี้นะฮะ นิ้วแหย่ลงไปนะฮะแล้วก็ดันขึ้นนะฮะก็ยกขึ้นได้นะครับ จะเป็นตอนเอาลงจะพับอย่างนี้นะครับตัวพับอย่างนี้ ดูตัวล็อกมันนะฮะตัวล็อกเลยดีนะครับบางทีเอาออกยากนะครับบางทีก็ไม่รู้ไปดึงหักได้นะครับ ตัวล็อกคือเป็นตัวล็อกแบบนี้นะ ตอนลงต้องพับเข้าในครับแล้วก็วางลงไปเลยครับ ก็ดึงขึ้นหนึ่งทีก็จะลงล็อกนะฮะ ที่เอาขึ้นก็กดขึ้นนะครับ อันนี้ รองไป ดันไปอย่างเงี้ย อันนี้มันยกฝาบนออกได้แล้วนะครับฝาสแกนเนอร์นะครับ เอาอะไรค้ำไว้นะครับค้ำฝาไว้ ดึงหัวออกมานะฮะถ้าหัวอยู่ด้านฝ่ามือก็ดึงออกมานะฮะ ถ้าดึงไม่ออกก็ให้หมุน เฟืองด้านนี้ ไปข้างหน้านะครับ นั่นปลดล็อกนะตอนนี้ก็จะวิ่งมานะครับ นี่เราดึงหมึกออก ตัวนี้บางตัวนะฮะมันจะมีฝาครอบมาด้วยนะครับ บางรุ่นจะมีฝาครอบนี้มาด้วยนะครับ ฝาครอบจะเป็นลักษณะ ดึงฝาครอบออกก่อนนะครับ จะมีตัวล็อกด้านหน้าดึงออก ปลดตัวพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ดึง ปลดล็อกข้างหน้านะครับดึงตัวหัว damper ออกมานะครับ นี่ ตัวแท้งนะครับหมึกจะไหลเข้าแท้งเพื่อมาอยู่ในตลับนี้นะครับ ถ้าตลับนี้ไม่มีสีนะครับล้างเท่าไหร่ ก็สีไม่ลงตลับนะครับ จะทำให้หัวช็อตได้นะครับถ้า ในสีตลับนี้ไม่มีสีนะครับ ไม่มีหมึกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการดันหมึกดึงหมึกนะ ก็ใช้สลิงนะครับกดข้างหน้านะครับ แล้วดึงหมึกให้เต็มหลอดนะครับ หมึกเต็มหลอดนะฮะเราก็ ใส่ไว้ในแท้งได้นะครับมันไม่ได้หมึกเสียนะครับ ใส่ถูกสีนะครับ ดึงสีไหนใส่สีนั้นนะฮะอย่าสลับสี นี่ดึงสีน้ำเงินนะครับ ก็ปิด ดึงให้ครบทั้ง4สีนะครับถ้าสีไหนเต็มนะครับก็ไม่เป็นไร ถ้าสีไหนเต็มก็ไม่เป็นไรเอาสีที่มีอากาศอยู่ข้างในนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะต้องลองล้างหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะฮะในกรณีที่หัวพิมพ์ล้างแล้ว สีไม่ออกนะครับ ที่ใส่ก็เข้าไปเลยครับเรียงสีให้ถูกนะ มีตัวล็อกสายนะครับ ตัวล็อกหัวพิมพ์ ตัวล็อก ตัว damper นะครับ ตัวล็อกตัว damper นะตัวนี้ไม่ให้มันเด้งขึ้น เรียบร้อยเอาฝาลง ตัวนี้จะค้ำไว้นะฮะ ตัวล็อกให้ดันเข้าหาตัวนะครับ ก็ปล่อยลง ยกขึ้นอีกทีหนึ่งลงนะเข้าล็อกแล้วครับ
ต่อไปก็ทำการล้างหัวพิมพ์อีกหนึ่งรอบนะฮะโดยใช้ปุ่มกดหน้าเครื่องเลยฮะเคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ